เดี๋ยวต้องไปเช็คชุดก่อนนะ ว่าซ่อนอะไรไว้ในชุดได้บ้าง ซ่อนยาดมไว้ได้ไหม
โอ้ยเอ็นดู คนกลัวง่วง กลัวเป็นลม คนสวยมา ฐิสาวริฏฐิสามาแวบๆ ชวนแฟนๆ ไปเจอ ล่าสุดนางเอกสาวคนสวยฐิสาวริฏฐิสาไลฟ์สด ชวนแฟนๆ ไปเจอกันที่งาน เปิดตัวละครเวที สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองเดอะมิวสิคัลรอบปฐมทัศน์ งานนี้นางเอกสาวคนสวยฐิสาวริฏฐิสาก็ร่วมเดินพรมแดงดังกล่าวด้วย ซึ่งมีนัดกันวันนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในงานเปิดตัวละครเวที สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองเดอะมิวสิคัลนั้น เริ่มเดินพรมแดงเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ งานนี้มีคนบอกกลัวไปนั่งหาวมากๆ แฟนๆ ก็มีแนะนำให้พกยาดมไปด้วยอีกเลยทีเดียวละค่ะ ไปฟังเสียงของคนสวยฐิสาวริฏฐิสา ตอนนี้เจ้าตัวกำลังเตรียมตัวไปงานดังกล่าวนั่นเองค่ะ
คะ ชอบดูพี่มากๆเลยตอนนี้ยังเลยค่ะ หมวยจะง่วงพี่วลีกลัวมาก กลัวไปนั่งห่าว ใช่ค่ะพี่แม็กต้องดูจนจบค่ะ อุ๊ย I want you to know about me is just อุ๊ยแป๊บนึงนะคะ คนมาดูอะไรกัน นั่นน่ะสิ คนมาดูอะไรกัน อย่าลืมถือยาดมไปด้วย เออว้าย มาแล้ว มาแล้วแม่จ๋าไม่มีข้าว สั่งกุงส่งซุปกิมจิมาให้ ไม่ได้ไลฟ์ค่ะพี่ติ๋วว้าย ซุปกิมจิ โดย พี่ใบตอง แต่ไม่มีข้าวอ่ะ ไม่มีข้าว เก็บไว้กินก่อน เธอไปแล้วนะ เดี๋ยวจะต้องไป ล้างหน้าแปรงฟันก่อนช่างมา บ๊ายบาย เจอกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เสียงฝนตกเหรอ ไม่นะยังไม่ตก บ๊ายบายค่ะ โอเค เจอกันนะคะ สำหรับคนที่ไปวันนี้ เจอกันนะคะ พี่แม็กไปหรือเปล่า ยาดม พี่นินจาพี่น้ำ ขอบคุณค่ะ เปิ้ลพี่น้ำขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ See you tonight นะ เอลิซ่านะ สวัสดีค่ะ but I'm not sure ว่าจะ <laughs> ไปแล้วนะ โอเค have a nice day Bye.